ข้อมูลผู้จัดจำหน่าย นะครับ ตรงข้อมูลผู้จัดจำหน่ายนี้นะครับ เราสามารถที่จะไปปรับ ปรับปรุงหรือว่าแก้ไขหรือว่าเพิ่มเพิ่มเติมผู้จัดจำหน่ายได้นะครับ โดยให้เข้าไปในส่วนของการตั้งค่านะครับ เลือกอจัดการวัตถุดิบ เลือกผู้จัดจำหน่าย นะครับ เราสามารถที่จะแก้ไข หรือว่าเพิ่มข้อมูลผู้จัดจำหน่ายได้นะครับ ซึ่งข้อมูลผู้จัดจำหน่ายที่เราเพิ่มไปแล้วเนี่ย เราก็จะมาเกี่ยวข้องกับส่วนของการรับเข้านะครับว่า เรารับเข้าจากผู้จัดจำหน่ายเจ้าไหน เราอาจจะบันทึกเก็บไว้นะครับ ว่าเราเคยซื้อแก้วจากเจ้าไหน เราเคยซื้อน้ำตาลจากเจ้าไหนมาเนี่ยครับ เราก็สามารถที่จะบันทึกไว้นะครับ แล้วเวลาที่เรารับเข้าเนี่ย เราก็มามาเลือกเอารายการที่เรา บันทึกไว้ได้นะครับ จากตรงจุดนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มได้เหมือนกัน นะครับ เพิ่มได้เหมือนกัน เพิ่มเพิ่มในส่วนของ อ รายการผู้จัดจำหน่ายนะครับ สามารถเพิ่มแล้วก็แก้ไขแล้วก็ลบได้ทั้งหมดนะครับ นี่คือในส่วนของการจัดการผู้จัดจำหน่ายครับ